ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
วัดโนนตากลาง ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญร่วมงานมหากุศลครั้งใหญ่ ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ด วัน เจ็ด คืน วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญร่วมพิธีสุดยอด มหามงคลเข้มขลัง พิธีตัดหวายลูกนิมิตในเวลา สิบสอง นาฬิกา และขอเชิญท่านผู้ใจบุญ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตบริวาร เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน ร่วมปิดทองลูกนิมิต ร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง และกิจกรรมการกุศลอื่นๆ มากมาย ในงานชมมหรสพสมโภชตลอดงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม สนุกสนานรื่นเริงกับรำวงย้อนยุค วงมะละกอโคราช
วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืน
ปะทะมวยไทยศึกมวยโนนตากลางมหากุศล จัดโดยครอบครัวหวังข้อกลาง ประสานคู่มวยแบบมหามัน โดยหอยหวานโภชนา และผู้ใหญ่ช้างบ้านบุชมมวยดี มวยดัง มวยสั่งจากทั่วทุกสารทิศอัดแหลกแลกเดือด ยี่สิบเก้า ธันวาคม ชมเสนอจิตภาพยนตร์
All those who defied me.
ปะทะสุดยอดมวยศึกมวยนนตากลางมหากุศล จัดโดยเสียพลคอกซิ่งวิ่งแก๊สวิ่งลม ประสานคู่มวยสุดยอดมหามัน โดยหอยหวานโภชนา และผู้ใหญ่ช้างบ้านบุดูมวยมันฟันแหลกแลกโหด สามสิบ ธันวาคม สนุกสนานรื่นเริงกับรำวงย้อนยุคเพชรดาราพันธ์
โอมโรกพักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
สามสิบเอ็ด ธันวาคม ส่งท้ายปีเก่า ชมวงดนตรีมิตติ้งโคราช
แม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา
ต้อนรับพุทธศักราชใหม่ หนึ่ง มกราคม ชมสุดยอดลิเก ลูกเป็ดปากแบน
หวังเมืองทั้งหมด มิมิน
สอง มกราคม ชมลิเก เพชรศิลา อนุชา ฟ้าประธาน ปะทะเสนอจิตภาพยนตร์
โอ้แม่บั
บางใบ
และ สาม มกราคม ชมสุดยอดลิเกเพชรศิลาฟ้าประทานปะทะรำวงย้อนยุควงมะละกอโคราช
บ้านน้องอยู่ฝั่งทนอบ้านพี่อยู่ฝั่งทนี
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพติดต่อร่วมบุญได้ที่พระอาจารย์เสรีจิตตสุโภรักษาการเจ้าอาวาสวัดโนนตะกลาง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า หก หก แปด สี่ ผู้ใหญ่สมควรจุ้ยกลาง ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด แปด สี่ และสอบต.พิษณุแจ้งกลาง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ ติดต่อจองร้านค้าได้ที่ผู้ใหญ่ช้างบ้านบุ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สาม ห้า หก สอง หก ผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงศรีเลขที่บัญชี หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ สี่ สี่ ชื่อบัญชีวัดโนนตะกลางร่วมสร้างบุญมหากุศลใหญ่กับวัดโนนตะกลางในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่
เชิญปิดทอง ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญ เอ่ย